พอเวลาจะกินตัวเนี้ยนะก็จะบอกว่าขอบคุณนะ <laughs> ที่ทำให้หายไง จริง ๆ มันคือเรื่องจริงไง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางเนื้อทองชาติไทยค่ะ ตำบลสามแยกวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่ทำไร่ทำนาค่ะ อ๋อ ดูทีวีค่ะ รู้สึกเหมือนคนร้อนในขี้ตาออกอะจ้ะ เหมือนคนร้อนในขี้ตาออกแฉะเบ้าตาเลยจ้ะ แล้วก็ไป รถมอเตอร์ไซค์ล้มมาจ้ะ หัวฟาดหน้าก็เป็นแผลเป็นไตเนี่ยจ้ะ เป็นแข็งแข็งปากก็เบี้ยวจ้ะ แต่กินยาแก้อักเสบทุกวันก็เลยรู้สึกท้อ เลยหาอาหารเสริมมาทานค่ะ มันดีขึ้นจ้ะ จากแผลที่มันตึงๆ มันก็นิ่มลง ปากที่เบี้ยวก็ดูเป็นรูปเป็นร่างกลับคืนมาจ้ะ ผิวพรรณก็ดูดี ดูสวยขึ้นนะผิวจ้ะ จากฝ้าเต็มหน้าก็จางลงจ้ะอ๋อมันเบาเลยนะจ๊ะ จากมันเคยตึงบวมจะหน้าย้อยไปข้างนึงเลยจ้ะ มีแต่คนทักอะจ้ะ ว่าระวังเป็นมะเร็งนะเขาว่างั้น ให้ไปหาหมอบ่อยๆ ไปแล้วจ้ะ แต่ว่าหมอน่ะเขาจะผ่าตัด เขาจะผ่าช่วย แต่กลัว กลัวแล้วเงินเราก็ไม่มีเยอะพอที่จะไปผ่า ก็เลยหาอาหารเสริมมาทานเนี่ยจ้ะได้มาทานกอมฟิลน่าแล้วรู้สึกประทับใจว่า มันตึงๆ มันนิ่มลงแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะจ๊ะ คนที่ยังไม่เคยทานก็ลองสำรวจดูตัวเองนะคะว่าเป็นอะไร แล้วก็ลองซื้อมาทานดูแล้วจะรู้ว่ามันดีจริง ๆ ค่ะ ให้คะแนนก็ให้100%เลยจ้ะ จะทานตลอดเลยจ้ะ
พอเวลาจะกินตัวเนี้ยนะก็จะบอกว่าขอบคุณนะ <laughs> ที่ทำให้หายไง จริง ๆ มันคือเรื่องจริง